หยุดได้เร็ว
หยุดก็โดนดิ
แกนี่มันเด็กเหลือขอจริงๆเลยนะ
กินอะไรดีอะ
ยังไม่ เอาอีกละไปทำอะไรให้ลุงเอกอีกล่ะ
เป็นแบบนี้บ่อยเหรอพี่
ลุงหลานคู่เนี้ยตีกันบ่อยแม่ฉันเล่าให้ฟังว่าตีกันตั้งแต่ไอ้นิวยังเด็กยันโตจนถึงตอนเนี้ยยังไม่เลิกตีกันเลย
ว่าไงนวลมาถึงหน้าบ้านเลย
ฉันขอรูปมาฝากกับพี่ก่อนนะฉันต้องไปทำงานที่กรุงเทพอะ
สวัสดีครับ แต่ ฉันไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อนนะ
เถอะนะพี่ถือว่าช่วยฉันเถอะคือฉันพาลูกไปไม่ได้จริงๆอะไม่อยากให้เจ้านิวอยู่คนเดียวด้วย ขอบคุณนะจ๊ะพี่ นิวลูกอยู่กับลุงเขาอย่าดื้ออย่าซนนะเข้าใจไหม
ครับแม่
นิวเอาคะน้าให้ลุงหน่อย บอกว่าคะน้านี่มันกวางตุ้งรู้จักไหมคะน้า
โอ้ยมันก็ผักเหมือนกันแหละลุงกินได้เหมือนกันแหละ
ไม่ได้เรื่อง นิวเอาไก่ให้ลุงหน่อย เอาไอ้นี่จะขายไม่ของอ่ะ
เอ้าก็ผมได้ยินว่าไข่อ่ะ
บอกว่าไก่ไว้ไก่
เฮ้ยใจเย็นลุง
รับได้ดีจ๊ะ
เอาเหมือนเดิมจ้ะ
ได้จ้ะนั่งรอแป๊บนะ ไอ้นิวเดี๋ยวทอดไข่ดาวหน่อยนะลุงจะทำกะเพราก่อน
ได้ครับลุง
โหอะไรเนี่ยไอ้นิว ลุงบอกให้ทำไข่ดาวทำไมแกทำไข่เจียว
โหลุงพี่สาวเขามาแต่ละครั้งก็กินแต่ไข่ดาวน่าเบื่อจะตาย กินไข่เจียวนี่แหละ
ก็เขาจะกินไข่ดาวแล้วแกจะไปเบื่ออะไรกับเขาไรนิว
เฮ้ยลุง
ไม่เป็นไรจ้า ฉันก็ไม่ได้กินไข่เจียวนานแล้วเหมือนกัน
ไอ้หลานตัวดีถ้านิวเยียไม่ขอไว้ฉันจะตีแกให้กลับบ้านไม่ถูกเลย
เอานะพี่เอกเดี๋ยวหลานมันก็โต
นี่ครับ อ่ะลุง
อะไรของแกเนี่ย ซื้อน้ำแข็งมาเหรอ ไอ้ดิวกระติกน้ำเอาไว้ใส่น้ำแข็งไม่ใช่ใส่กบ
เออลุง มันชื่อจัมโบ้นะแล้วเวลาให้อาหารมันอ่ะอย่าลืมลูบหัวมันด้วยมันชอบให้เล่น
แล้วการบ้านอ่ะไม่มีทำไง
โหลุงผมอยากทำอาหาร
แกไปอ่ะก็วุ่นวายฉันเปล่าๆ
โอ้ ทำกันบ้านก็ได้
มันมีสักวันไหมที่ไปทำให้ฉันหงุดหงิด ไอเด็กนี่กล้ามาแกล้งฉันเหรอ
แหม ยังไม่ชินอีกเหรอลุง
ถ้าฉันหัวใจวายฉันจะมาหลอกแกคนแรกเลยคอยดู
ฉันจะไม่หลอกแกคนแรกเลย
เฮ้ย อย่าให้จับได้นะเห็นไอ้หัวโนเลย หยิบน้ำปลาให้หน่อย เฮ้ย ฉันบอกว่าน้ำปลากวนจริงๆไม่ใช่เรื่องหรือเปล่า
ล้อเล่นนะลุงทำเป็นคนแก่หัวร้อนไปได้
แล้วช่วงนี้อ่ะเรียนเป็นไงบ้าง
ก็ไม่ยังไงนะ จะลาออกละ อยู่ให้ลุงเลี้ยงแทน โอเคไหม
ใครอยากจะเลี้ยงเด็กดื้ออย่างแก ถ้าลาออกจริงๆ ก็ไปอยู่กับจัมโบ้นู่น
<laughs> คนบ้าอะไรจะไปอยู่กับกบ
หัวเราะชอบใจมาก ไม่ต้องกินละหม้อนี้
อ้าว ถ้าลุงไม่ให้ผมกินผมไม่ติดต่อป้าหน่องให้อีกนะ เอาสิ
นี่ลุงเห็นพี่ไอลูกป้าพาไหมเมื่อวานอะไปถอยรถหรูมาฉันเห็นแล้วฉันอยากเป็นสะใภ้ติดอย่างเดียวนะที่เขาอะมีเมียละ
ลูกบ้านตาชัยอ่ะก็เก่งๆทั้งนั้นนะ ยิ่งคนโตอ่ะได้ไปทำงานเมืองนอกแน่
เนาะเห็นลูกชายอีกคนก็ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศด้วยนี่
ใช่ แต่ละคนได้ดิบได้ดีไปหมดแล้ว เห็นแล้วอิจฉาจริงๆ
แล้วหลานลุงอะเป็นไงบ้าง
อย่าไปพูดถึงเลยไอ้เด็กคนนี้มันดื้อจะตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอลุง
เออ เรียนก็ไม่เอาไหน จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่วันๆเอาแต่แกล้งฉัน ดูมันเถอะ โตป่านนี้ยังทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง อ้าวนิวมานั่งทำอะไรอยู่เนี่ย เป็นอะไรเนี่ย
เครียดเรื่องเรียนนะลุง โคตรท้อเลย กลัวเรียนกฎหมายต่อไปไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ้าวไม่เรียนแล้วจะทำอะไรกินล่ะ
ก็เปิดร้านอาหารเหมือนลุงไง ลุงก็เปิดร้านอาหารเลี้ยงตัวเองมาได้จนแก่นี่
มันก็ถูกอย่างที่แกพูดแต่ฟังลุงนะ มีโอกาสก็เรียนไปเถอะเรียนให้สุดความสามารถถ้าแกอยากจะทำอาหารจริงๆฉันก็จะสอนให้แต่ก็ต้องเรียนควบคู่ไปด้วยนะจะได้ลองทำทั้งคู่ไง พอได้ทำจริงๆแล้วแกอาจจะไม่ชอบทำอาหารก็ได้นะ
แต่ผม
เชื่อลุงเถอะ การเรียนมันสำคัญไม่ต้องทิ้งการเรียนมาค้าขายหรอก
ครับ งั้นผมคงต้องกลับไปตั้งใจเรียนก่อน แล้วให้ลุงมาสอนทำอาหารอีกที ลุง ลุง ลุง
แกจะทำหน้าเศร้าทำไม
ก็ผมได้ยินว่าลุงโดนรถชนน่ะ
แต่ฉันไม่ได้ตายเว้ยไม่ได้เป็นอะไรมากด้วยซ้ำแค่เนี้ย
ก็ผมกลัวลุงจะไม่อยู่แล้วอ่ะ ถ้าลุงเป็นอะไรไป ใครจะสอนผมทำอาหารนะ
อ้าวไอ้หลานคนนี้มันไม่ได้ห่วงฉันเลยนี่หว่าห่วงแต่สูตรอาหาร
ไอ้ห่วงก็ห่วง แต่เรื่องกินน่ะเรื่องใหญ่
หน่อยเด็กคนนี้อ้าว
โอ๊ยอุ๊ยลุง เป็นไงบ้าง
นี่
โอ๊ยโอ๊ย
นี่นี่แน่
โอ๊ยโหลุงคนอุตส่าห์เป็นห่วง ไหน ขอดูฟันหน่อยสิ อยู่ครบไหมครับ
ไฟไหม้เฮ้ย อุ้ยเล่นบ้าอะไรวะเนี่ย พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง
แม่ผมก็น้องสาวลุงนั่นแหละ อ่ะ
อะไร
ซองผ้าป่ามั้ง
นี่แกเรียนจบแล้วเหรอ
แหมเซอร์ไพรส์อะดิ ดีใจไหม
ใครจะไปดีใจ
อ้าว
เพราะฉันรู้ยังไงแกก็เรียนจบอยู่แล้ว
แหม แล้วทำเป็นฟอร์ม เฮ้ยเรียนจบแล้ว ไปเป็นพ่อค้าแบบลุงดีกว่า
ฮะแกว่าอะไรนะ แกจะไปเป็นพ่อค้าเหรอ
โหยอะไรเนี่ยลุง หูตึงแล้วเหรอเนี่ย ฮะ
ฮะนี่
โอ้โหเหรอ โอ๊ย
เป็นไงบ้างไว้นิว อีกไม่กี่วันเนี่ยก็ต้องขึ้นศาลคดีสำคัญแล้วนะ
กำลังดูหลักฐานฝ่ายตรงข้ามอยู่อะแต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรหรอก แล้วแก
ฉันรอเข้าประชุมอยู่เนี่ย แกก็สู้ๆโชคดีเพื่อน ฉันไปทำงานละ
ครับแม่ รักแม่เหมือนกันครับ ครับผม เอาลุง มาได้ไงเนี่ยแล้วจ๋าไปไหนอะ
ก็ให้เขาพักบ้างสิ ขายของมาให้แกทั้งวันแล้ว
มา ผมทำต่อเอง ลุงไปพักเถอะ แล้วมาทำไมไม่อยู่ร้านตัวเอง
วันนี้ไม่ได้เปิดร้าน พอดีมาทำธุระแถวนี้ ก็เลยแวะมาดู ไม่คิดเหมือนกันนะ ว่าร้านแกจะไปได้ดีขนาดนี้
ภูมิใจแล้วสิ ก็ผมมีลุงคอยสอนไง ที่ลุงไม่ให้ผมทิ้งเรื่องเรียน แล้วก็เรื่องความฝัน สุดท้ายผมก็ทำมันสำเร็จทั้งสองอย่างเลย
ฉันก็ไม่อยากชมแกหรอกนะ เดี๋ยวแกจะเหลิง ฉันภูมิใจในตัวแกมากนะ ต่อไปฉันก็คงฝากให้แกดูแลฉันได้แล้วล่ะ
งั้นไอ้ร้านที่ลุงจะเซ้งเนี่ย ก็ยกให้ผมฟรีได้สิ
เดี๋ยวเธอไอ้นิวได้คืบจะเอาศอก
ไม่ได้จะเอาศอกจะเอาร้าน
นี่ไงร้าน
เอ้าไม่ใช่ร้านนี้ ร้านค้า อย่าลืมโอนมาให้ด้วยนะ ไปทำด้วย